ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
มันสนั่นเมืองครับวันอังคารที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยมันสนั่นเมืองนัดแรกประเดิมปีพศใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด True for You ช่อง ยี่สิบสี่ สดตรงจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตคู่แรกของการถ่ายทอด
สนแล้วครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายโอ้เด่นเพชรเองก็
เด่นพยัคฆ์เอาหมัดหนึ่งสองมา
ทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี
ต้องขอเม็ดใหญ่ๆขอเม็ดใหญ่ๆขอคำโตๆหน่อยครับ ขยับคืนครับศอก แม่พอศอกปุ๊บเอาเหมือนจะไหลออกมาซึมๆออกมาครับหมัดขวาเตะซ้ายครับ จับได้แหมจะเทเขาตัวเองโดน
คือไว้ดูไข่คู่มีไว้ดมบริษัทแฮนดูโลไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้า พร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เพลิงพยัคฆ์นี่มียาฉีดมา สองหมื่น บาทนะครับตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าไฟนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็มีศอกที่คอยบวกอยู่ตลอดแต่ดูว่าเด่นเพชรเริ่มจะได้ใจจะมั่นใจนะครับขยับเข้าไปนี่มีเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็จะปล้ำในโอ้โหมีจังหวะบวกหมัดนะครับฮุกขวาสวยนะครับ เพลิงพยัคฆ์ก็ไม่กลัวนะครับซ้ายทิ่มตลอดนะครับทั้งลำตัวทั้งใบหน้าออกมาหนักๆด้วยเอาละครับใครจะยุบจะย่นก่อนกันเท่านั้นแหละครับต่างฝ่ายต่างโดนครับ
โอ้ยมาสักครู่ครับ แข้งซ้ายครับ เตะเข้าไปนี่เสียงเชียร์บนล็อกนี่คือหาง คลางฮือเลยครับ ขยับเข้าไปครับ แข้งซ้ายเด่นเพชรดาบทิศบางรักครับ พยายามต่อยหมัดพยายามต่อยหมัดจะเช็คเช็คบินเลยหรือเปล่าครับหมัดหนึ่งสองมาครับ ขึ้นคอตี กรรมการแยกครับ กรรมการธีรวุฒิศรีละครครับขยับเข้าไปครับ เด่นเพชรหมัดหนึ่งสอง หมัดขวาอีกทีครับ มีจังหวะแหมก็ มีมีหมัดต่อยหวังเช็คบินนะครับ
ห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์แล้วก็รางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่ สามหมื่น บาทครับและกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเพลิงพยัคฆ์นี่มียาฉีดมาหนึ่งแสนบาทแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นะครับทีมงานนั้นสั่งเดินต่อยหมัดสับศอกอย่างเดียวนะครับพยายามจะเบียดโอ้แต่ว่าเด่นเพชรนั้นชิงเดินก่อนแล้วก็ออกซ้ายหนักๆแรงๆเรียกว่าสู้พางต่อยพางเลยครับเพลิงพยัคฆ์พอโดนหนักๆนี่ออกอาการให้เห็นแล้วครับเด่นเพชรก็พยายามจะเบียดจะเช็คบินให้ได้เอาละครับมาดูกันนะครับวงในตีไม่ถนัดกรรมการธีรวุฒิต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่ ดูว่าพยายามจะเบียดทีมงานนะ
ถ้ายากเริ่มมาครับ ซ้ายต่อยลำตัวลำนี่พอโดนบ้างแล้วครับ อ่า อ่าคล้องในตีไปก็เสียบคืนครับ กดมาก่อนแยกมาก่อน ขยับไหมเด่นเพชรเอาทีบไว้ก่อนครับเพลิงพยัคฆ์ เด่นเพชรขยับเข้าไปครับเพลิงพยัคฆ์ขยับคืนเตะซ้ายครับเตะซ้ายมาก็เตะซ้ายคืนครับ
โอ้โหดูครับ มาน้ำเงินเพลิงพยัคฆ์เวลาแกทำได้แกก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่า ดูครับมาคิดคิดเยอะไปหน่อยนึงว่าคิดลีลีรอรอเอ้าคนละซ้ายคนละซ้ายครับเอาตอนนี้ดูมาเด่นเพชรมาเดินหาเรื่องเปิดเกมเข้าไปเพลิงพยัคฆ์มารอครับรอ นี่ครับมามี หลุดแล้วก็โดนครับมาเต็มเม็ดเลย
โอ้เพลิงพยัคฆ์นี่เตะซ้ายต่อยซ้ายทำได้ดีนะครับแต่ว่าต้องขยันกว่านี้อย่างที่บอกนะครับต้องทำให้ต่อเนื่องด้วยดูว่าเด่นเพชรโดนเข้าไปก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าเพลิงพยัคฆ์จะเร่งเกมหรือเปล่านะครับไปจดจดจ้องจ้องแบบนี้จะเปิดโอกาสให้เด่นเพชรนั้นขยับไปออกซ้าย
สุขสกินสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 วัทีไลแอททีวีเก้าเก้าเก้าพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
เอาละครับสู้ยิบตาเลยครับเพลิงพยัคฆ์ยาฉีดนี่ขยับมาเป็นสองแสนบาทด้วยนะครับโอ้โหขยับเข้าไปเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ทำได้ดีนะครับแต่ต้องต่อเนื่องกว่านี้ทีมงานสั่งเดินเอามาดูกันนะครับว่าเด่นเพชรไปยืนรับเยอะก็ไม่ดีนะครับโดนซ้ายไปหลายดอกแล้วนะครับสถานการณ์นี่โอ้โหเริ่มจะปั่นป่วนแล้วนะครับในเวทีเสียงเชียร์นี่ดังกระหึ่มไปหมดแล้วครับ
อ้าวสองแสนครับลุยครับ โอ้ยนี่ครับเตะซ้ายครับโดนเตะมาก่อนเตะคืนครับ ก่อนหน้านี้แสนเดียวนี่มีมีเดินมีเดินเดินถอยถอยครับพอสองแสนเดินอย่างเดียวลุยอย่างเดียวครับอ่าท่องไว้ในใจครับ กำปั้นซ้ายแข้งซ้ายครับแหมแต่ว่านี่ครับ
ใช้ได้เลยครับคู่แรกคู่เปิดหัวของเราครับ อ่ะรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ ดูอาจารย์ธีรวุฒิครับ รวบรวมใบให้คะแนนอยู่นะครับมาจบที่ใบสุดท้ายแล้วก็เป็นมุมแดงครับเด่นเพชรดาบพิษบางลักนะครับวันนี้เอาชนะคะแนนเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงแบบ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี